สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านคนบ้านเฮาสาวมุกดาหารนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มีข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงนะคะ พิงกี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหาคดีแชร์ Forex นะคะ พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ แจ้งข้อกล่าวหาในความผิดฐานโดยทุจริตนะคะ โดยหลอกลวงร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเอกสาวพิงกี้พร้อมด้วยแม่และพี่ชายนะคะ ถูกพนักงานสอบสวนอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษสี่ยื่นฟ้องพร้อมพวกรวม สิบเก้า คนนะคะ ได้เปิดแชร์ลูกโซ่นะคะ ชื่อ Forex สามดี นะคะ ประกาศเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมลงทุน ซื้อเงินตราต่างประเทศนะคะ อ้างว่ามีทีมงานมืออาชีพเป็นผู้ทำการลงทุนแทน โดยผู้ลงทุนสามารถลงทุนได้โดยไม่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการซื้อขาย หรือเทรดเงินต่างประเทศนะคะ แต่ไม่มีการลงทุนจริง ทำให้มีผู้เสียหายกว่า เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน และมีการกู้ยืมเงินรวมกันมีความเสียหายรวม หลายล้านบาทนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพิงกี้สาวิกา และคุณแม่สริญญานะคะ ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว แต่ศาลไม่อนุญาตจึงถูกควบคุมตัวไปยังทัณฑสถานหญิงกลางนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ พิงกี้เคยให้สัมภาษณ์ว่า ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประกอบการแชร์ของ Forex สามดี และตนเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำ เพราะได้ร่วมลงทุนไปกว่า สิบ ล้านบาท และปัจจุบันก็ยังไม่ได้เงินคืนมาและยังอยากได้คืน สำหรับงานในวงการบันเทิงทางผู้จัดการส่วนตัวของพิงกี้ได้แจ้งกับทีมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีว่ากำลังดำเนินการเพราะว่ารับงานแสดงละครไว้เยอะเหมือนกันสำหรับวันนี้นะคะกรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยถึงการคุมตัวนางสาวสาวิกาไชยเดชหรือพิงกี้นะคะ นักแสดงสาวและนางสริญญามารดาของพิงกี้นะคะ ผู้ต้องหาในคดี Forex สามดี นะคะ ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ทราบว่าเมื่อคืนนี้หลังจากถูก ควบคุมตัวมาที่เรือนจำ เจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งสองคนเข้าสู่แดนกักตัวสังเกต อาการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ พบว่าทั้งสองมีความเครียดเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติของผู้ต้องขังใหม่ที่ถูก ส่งตัวเข้ามาในเรือนจำนะคะ ทั้งนี้ทราบว่าพิงกี้กับมารดาได้พูดคุยให้กำลังใจกันระหว่างแม่ลูกตลอดเวลานะคะ สำหรับในช่วงเช้าพบว่าทั้งสองคนมีความเครียดเล็กน้อยนะคะ กังวลน้อยลงและสามารถรับประทานอาหารที่ทางเรือนจำจัดไว้ตามตารางเมนูของเรือนจำคือข้าวสวยกับแกงจืด อย่างไรก็ตามทั้งสองคนจะต้องอยู่ในแดนกักตัวอีกห้าวัน ก่อนจะเข้าสู่แดนแรกรับ และทำกิจกรรมต่างๆได้ เบื้องต้นทราบว่า ทางทัณฑสถานหญิงกลางได้เตรียมตัวผู้ต้องขังพี่เลี้ยงคอยดูแลสภาพจิตใจของ คนทั้งสองการตรวจร่างกายของคนทั้งสอง เบื้องต้นไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ และแม่ของพิงกี้ก็ไม่มีโรคประจำตัวใดๆที่น่าเป็นห่วงนะคะ ด้านพี่ชายหรือนายกิติเชษฐ์ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ จากการตรวจสอบล่าสุดพบว่ามีอาการเครียดนะคะ แต่ว่ายังสามารถรับประทานอาหารได้ นอนหลับได้น้อยจึงให้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดและสอบถามให้กำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังและรับชมนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามข่าวต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ